ข้อนี้เขาถามหาร้อยละของการกำไรเนาะนี่ได้กำไรเท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหาราคาจริงก็ได้นะเราใช้ราคาอัตราส่วนได้เลย ก็คือเขาลงทุนอันนี้ทุนเนาะ อันนี้ขายลงทุน 20 บาทขาย 27 แสดงว่าจากประโยคนี้เนี่ยกำไรเนี่ยก็จะได้ละ 7 บาท ก็คือซื้อมา 20 บาท ขาย 27 บาทกำไร 7 บาท ทีนี้เราจะเอาส่วนนี้แหละไปหาร้อยละ คือลงทุนเนี่ย 20 บาทเนาะ กำไร 7 บาท ทีนี้หาร้อยละก็คือใช้ทุน 100 นั่นเอง ทุน 100 บาทกำไรกี่บาทเราก็ไปหาคำตอบก็จะได้ร้อยละเลย ก็เป็นข้างบนลงมาเนาะ ข้างหน้ามาคูณไกลๆไปหารนะก็ตามนี้ เอานี้ลงมา เอา100มาคูณ เอา 20 หาร แล้วเราก็ตัดเลข 20 ตัดกับ 100 ได้ 5 ครั้ง แล้วเราเอา 7 คูณ 5 7 5 35 ข้อนี้ก็ตอบร้อยละ 35 เลย หรือ 35% ก็ตอบตัวเลือกที่ 2 นั่นเอง